สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ศาลฎีกาถอนสิทธิ์ช่อพรรณิกา ลงเลือกตั้งตลอดไป ฝ่าฝืนจริยธรรมโพสต์หมิ่นสถาบัน ศาลฎีกาพิพากษาถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดไป พรรณิกาวานิชอดีตโฆษกพรรคอนาคตใหม่และไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองฐานฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง โพสต์ข้อความเชื่อมโยงสถาบันมิบังควร วันนี้ 20 กันยายนที่ศาลฎีกาสนามหลวง ศาลฎีกามีคำพิพากษาให้นางสาวพรรณิกาวานิชอายุ 35 ปี อดีตสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคอนาคตใหม่ ถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดไป และไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองฐานฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงตามกฎหมาย ในคดีเลขที่คมจ. 1/2565 ที่นายศรีสุวรรณจันยาขณะนั้นเป็นเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2562 โดยนายศรีสุวรรณยื่นหนังสือให้ตรวจสอบกรณีโพสต์ภาพและข้อความจำนวนมากใน Facebook ที่ทำให้ประชาชนเข้าใจไปในทางที่อาจเชื่อมโยงกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมิบังควร อันเป็นพฤติการหรือการกระทำที่ส่อไปในทางขัดต่อมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ทั้งที่นางสาวพรรณิกาเป็นสสได้รับโปรดเกล้าและได้ถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งในคำถวายสัตย์ปฏิญาณตนก็ได้ระบุว่า จะปฏิบัติให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญทุกประการ ซึ่งคดีดังกล่าว ที่ประชุมคณะกรรมการปปช.มีมติเอกฉันท์ชี้มูลเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ว่า นางสาวพรรณิกาผิดจริยธรรมร้ายแรงตามมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพ.ศ. 2561 ที่บังคับใช้กับสสกรณีโพสต์ภาพและข้อความจำนวนมากใน Facebook ที่ทำให้ประชาชนเข้าใจไปในทางที่อาจเชื่อมโยงกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมิบังควร ก่อนหน้านี้นางสาวพรรณิกาซึ่งขณะนั้นเป็นสสและกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 10 ปีในคดียุบพรรคอนาคตใหม่เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 ในกรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ให้กู้เงิน191ล้านบาทแก่พรรคอนาคตใหม่ ซึ่งถือเป็นการกระทำความผิดตามมาตรา 72 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพร้อมตัดสิทธิทางการเมืองกรรมการบริหารพรรค10 ปีและห้ามจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ภายหลังได้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองในนามกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะก้าวหน้า สำหรับนางสาวพรรณิกาเกิดเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2531 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและปริญญาโทวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์แห่งลอนดอนสหราชอาณาจักร เมื่อเรียนจบกลับมาทำงานที่สถานีโทรทัศน์ Voice TV ตั้งแต่ปี 2554 ถึง 2560 เมื่อนายธนาธรและนายปิยบุตรแสงกนกกุลอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตั้งพรรคอนาคตใหม่ก็ได้ไปชักชวนนางสาวพรรณิกาให้มาร่วมงานในตำแหน่งโฆษกพรรคอนาคตใหม่เมื่อปี 2561 Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ